นายบุญยอดสุขถิ่นไทยอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ข้อความลงใน Facebook ระบุว่า ไม่น่าเชื่อผู้ว่าชัชชาติทำผิดพรบการชุมนุมสาธารณะพ.ศ. 2558 ประกาศกรุงเทพมหานครที่กำหนดให้พื้นที่7สถานที่สามารถชุมนุมได้แต่กลับประกาศให้ไปจดแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ก่อนการชุมนุมผิดมาตรา 9 ของพรบการชุมนุมสาธารณะพ.ศ. 2558 มาตรา 9 ระบุชัดว่าถ้าหน่วยราชการประกาศสถานที่ชุมนุมไม่ต้องบังคับใช้หมวด 2 การแจ้งการชุมนุมสาธารณะของพรบฉบับนี้ แล้วคุณชัชชาติลงนามในประกาศกรุงเทพมหานครต้องให้ไปจดแจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้อย่างไรใครให้เสรีภาพใครจำกัดเสรีภาพในการชุมนุมมากกว่ากัน